สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้ผมมีพระนะฮะหลวงปู่จันทร์นะฮะพระครูจันทร์สาราภิรัตน์วัด แหลมวังนะฮะ อันนี้เป็น รุ่นสองนะครับ รุ่นสอง เนื้ออัลปาก้านะครับ คือท่านหลวงพ่อจันทร์เนี่ยนะฮะพระครูจันทร์เนี่ยท่านเป็นพระ เขาเรียกว่าเป็นจะภาคีนะฮะยุคพระ เหรียญแรกๆเนี่ยนะฮะเหรียญรุ่นแรกเนี่ย เป็นเหรียญเบญจภาคีของเมืองสงขลาเลยนะครับ ท่านมี พุทธานุคมที่เก่งกล้ามากนะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้ารุ่นสองนะครับ รุ่นสอง นะครับ นี่คือหลวงปู่จันทร์ หรือพระครูจันทสาราภิรัตน์นะฮะ วัดแหลมวัง นะครับเหรียญรุ่นแรกนี้ก็คือที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็น พระเบญจภาคี นะฮะ เบญจภาคีของเมืองสงขลานะครับ นะฮะให้ดูนี่คืออัลปาก้านะครับรุ่นสองแล้วจะมีรุ่นสามรุ่นสี่ เป็นอัลปาก้าเหมือนกันนะฮะสังเกตให้ดีๆนะครับเวลาจะเล่นหาว่า จะเล่น รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนส่วนใหญ่ส่วน ก็จะมีพศนะฮะรุ่นสามรุ่นสี่น่าจะมีพศข้างหลังเนี่ยกำกับไปด้วย แต่รุ่นสองนี้จะไม่มีพศนะครับไม่มีพศกำกับไว้ เนี่ย นี่อัลปาก้านะครับ หลวงพ่อจันทร์นะฮะ พระครูจันทร์สาราภิรัตน์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะเดี๋ยวผมจะดูว่าบ้านที่ผมจำได้ว่าผมมีเหรียญรุ่นแรกๆของท่านอยู่แต่จะไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปเลี่ยมทอง นะฮะ ยังหากรอบไม่ได้เลย นะครับ จะได้ เป็นคลิปต่อกันเลยว่ารุ่นสองเป็นอย่างนี้รุ่นแรกเป็นอย่างนี้รุ่นหนึ่งนี่ราคาที่สวยนี่เป็นแสนนะฮะ เป็นแสนนะฮะอันนี้รุ่นสองนี่ก็อยู่หลักหมื่นกลางๆหมื่นต้นๆกลางๆละ ถ้าเป็นรุ่นแรกนี่แสนขึ้นแล้วนะฮะที่สวยก็หลายแสน หายากครับ นะฮะ เพื่อนๆดูนะครับ พระครูจันทร์สาราภิรัตน์นะครับ หนึ่งใน เบญจภาคีเหรียญเบญจภาคีของจังหวัด เมืองสงขลานะครับ ดูนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ชมนะฮะเดี๋ยวผมก็ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมมีเหรียญรุ่นแรกอยู่นะผมจำได้ผมมีเหรียญรุ่นแรกอยู่ นะผมมีเหรียญรุ่นแรกของท่านอยู่เดี๋ยวจะแต่ว่ายังไม่ได้เลี่ยมทอง ยังไม่ใส่กรอบหากรอบอยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่รับชม นะครับที่รับชม โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ